ไม่ต้องกลัวนะ
เติร์ดนี่แกจะทำอะไร
พี่จะให้บีมไปนอนกับพี่ชายพี่งั้นเหรอ
พี่เล็ก บีมไม่อยากกลับไปอยู่บ้านนอกแล้วอะค่ะ
พี่บอกว่าพี่อยากมีลูก ไปก็ยอมพี่ทุกอย่าง ยอมให้คนอื่นมาอุ้มบุญแทน แล้วทำไมพี่ถึงนอกใจไป พี่ยังเป็นคนอยู่ไหม
เติร์ด เอา พี่สะใภ้พี่เล็ก นั่งก่อนครับ พวกพี่ไม่ได้กลับบ้านมานานผมเกือบจำหน้าไม่ได้เลย
เติร์ด ที่พี่กลับมาวันนี้ พี่มีเรื่องอยากให้แกช่วย
คนรวยระดับพี่เล็กยังมีอะไรให้ผมช่วยอีกล่ะครับ
งั้นพี่ไม่อ้อมค้อมแล้วนะ
คือเราสองคนอยากให้บีมเมียแกมาอุ้มท้องให้อ่ะ แต่ว่าเรามีค่าตอบแทนให้นะ
นี่พูดบ้าอะไรกัน ออกไปเลยนะ ถึงผมจะจนถึงขั้นไม่มีอะไรกิน ผมก็ไม่ยอมหรอก
เติร์ด แกฟังพี่ก่อน แกลองคิดดูดีๆสิ ฉันมีเงิน มีทรัพย์สินที่ใช้ไม่หมด แต่ขาดอยู่อย่างเดียว เมียฉันมีลูกไม่ได้ แกเป็นที่พึ่งสุดท้ายของฉันนะ ฉันไม่อยากให้ลูกใครที่ไหน มาเอามรดกจากฉันไป ที่ฉันให้เมียแกมาอุ้มบุญ ก็เหมือนว่าฉัน ให้มรดกกับลูกแกเนี่ยแหละ
หรือว่าแกเป็นห่วงเรื่องลูก เดี๋ยวฉันช่วยดูแลให้ก็ได้
ผมเห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเรา เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเมียผมให้ แต่ผมไม่รับปากนะ
ขอบใจแกมากนะ
คือ
พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่เติร์ด
พี่เล็กอยากให้บีมไปอุ้มบุญให้
นี่พี่จะบ้าเหรอ บีมเป็นเมียพี่นะ พี่จะให้บีมไปนอนกับพี่ชายพี่งั้นเหรอ
ก็พี่สะใภ้เขามีลูกไม่ได้ พี่เล็กเขาอยากได้คนไปสืบทอดตระกูล ถ้าบีมมีลูกให้เขา ลูกเราก็จะเป็นเศรษฐีเลยนะ
นี่พี่เห็นเงินสำคัญกว่าบีมเหรอ อย่ามาพูดแบบนี้ให้บีมได้ยินอีกนะ
เอาเติร์ดมานั่งก่อนสิ
ผมไปคุยกับบีมมาแล้ว เขาไม่ยอม ผมช่วยได้แค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง บีม บีม บีมช่วยพี่เถอะนะ บีม แกจะให้พี่คุกเข่าขอร้องแกก็ได้ ถือว่าเห็นแก่หัวอกผู้หญิงด้วยกันนะบีม พี่มีลูกให้พี่เล็กไม่ได้ พี่ไม่อยากให้ครอบครัวของพี่มาแตกแยกเพราะเรื่องลูก นะบีมนะ บีมช่วยพี่หน่อยนะบีม นะบีม
พอแล้วพี่ปายลุกขึ้นเถอะ
นี่ห้องเธอนะ
พี่ปายคะ คือ
ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวถ้าเธอคลอดทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ ส่วนลูกของเธอ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงให้เองนะ พี่เล็ก พี่ต้องตามใจบิมเยอะๆนะ ทำให้เขามีความสุขมากๆ ลูกคลอดออกมาจะได้สมบูรณ์
พี่รู้แล้วนะ อย่าเศร้าไปเลย เดี๋ยวถ้าบีมท้องเมื่อไหร่ พี่จะไปรับไปทันทีเลย
งั้น ไปไปก่อนนะ
ไม่ต้องกลัวนะ
เล็ก นี่บีมก็มาอยู่กับพี่สามเดือนแล้ว แต่ยังไม่ท้องสักที ถ้าบีมมีลูกให้พี่ไม่ได้ พี่จะไม่โทษบีมใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแบบนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปสิ จะให้ท้องเลยมันก็ไม่ได้หรอก
พอได้แล้ว นี่แกคิดมากเรื่องเมียแกใช่ไหม
พี่สะใภ้ จะไม่ให้ผมคิดมากได้ไง ผมเป็นผู้ชายนะ ทำไมผมต้องยอมให้เมียผมไปนอนกับผู้ชายคนอื่นด้วย ผมนี่เหมือนโคตรเห็นแก่ตัวเลยวะ
พอได้แล้วเติร์ดพอได้แล้ว หยุดโทษตัวเองได้แล้ว เติร์ดนี่แกจะทำอะไร
ยินดีด้วยนะครับ คุณท้องครับ นี่คือผลตรวจครับ
ท้อง ฉันท้องได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับ ร่างกายคุณปกติดีนี่
พี่เล็ก บีมไม่อยากกลับไปอยู่บ้านนอกแล้วอะค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องกลับสิ อยู่กับพี่ที่นี่แหละ
แล้วพี่สะใภ้ล่ะคะ
ก็ให้เขาอยู่กับเติร์ดที่นั่นแหละ ถ้าเขาถาม ก็แค่บอกว่ารอบีมท้องก่อน ไป จะกลับมาทำไมไม่บอกพี่ล่ะ พี่จะได้ไปรับ
พี่สะใภ้ เดี๋ยวบีมไปเอาน้ำมาให้นะคะ
ไม่ต้อง เขาท้องหรือยัง
เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยสิ
แต่ไปท้อง
ท้อง ท้องกับใคร
ท้องกับเติร์ด
ไอ้เติร์ด นี่พวกแกสองคนส่งข่าวให้พี่เหรอ
ก็วันนั้นเติร์ดเมา ก็เลย
ไป พี่ขอโทษ ตอนนี้ พี่รักบีมไปแล้ว ในเมื่อไปท้องกับเติร์ด ไปก็ไปอยู่กับเขาเถอะ
พี่บอกว่าพี่อยากมีลูก ไปก็ยอมพี่ทุกอย่าง ยอมให้คนอื่นมาอุ้มบุญแทน แล้วทำไมพี่ถึงนอกใจไป พี่ยังเป็นคนอยู่ไหม
ไปจะคิดยังไงก็ช่างเถอะ แต่ว่าพี่เลือกแล้ว เลือกที่จะอยู่กับบีม
ได้ งั้นอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน